สวัสดีวันปีใหม่พาให้บรรดาเราท่านรื่นรม เลิกยามดีเป็นที่ชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาพวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย
ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติมาด้านหน้าเวทีหน่อยนะครับเราจะได้ถ่ายภาพร่วมกันสวยๆนะครับ
ให้บรรดาพวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนให้รุ่งเรืองสุขไทย
เชิญเลยครับ
วันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ
เชิญด้านหน้าได้เลยครับ
ตลอดไปนับแต่บัดนี้ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเป็นปี สวัสดีวันปีใหม่เธอ วันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม เลิกยามดีเป็นปีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอวอนจากฟ้า ให้บรรดาพวงท่านสุขสี สุขเกษมเป็นปี ล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาพวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนรื่นรมในสมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ วันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม เลิกยามดีเป็นปีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอวอนจากฟ้า ให้บรรดาพวงท่านสุขสี สุขเกษมเป็นปี ล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนรื่นรมในสมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ ไทย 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 ไทย
ครับ เอ่อท่านสมาชิกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ก็ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็จะอันใกล้จะถึงแล้วแหละพวกเราก็ขอเอ่อก็น่าจะสนุกสนานปีนี้แล้วข้ามปีหน้าไปเลย ขอให้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยโชคดีมีชัยได้เงินได้ทองเยอะๆทักคิดได้สมหวังทุกอย่างปรารถนาขอสวัสดีใหม่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปีใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ คุณสิริวัฒน์ชีวรัตนพรนะคะ นายกสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยวค่ะสวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ
ครับผม สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ